ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับโหมดMOBA 5v5 นะครับ ทีนี้ตัวที่ผมจะนำมาแนะนำแนวทางการเล่นนั่นคือ eland'orr นะครับ eland'orr เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเล่นได้ 2 ตำแหน่งเนาะไม่ว่าจะเป็น jungle หรือว่าโหมด carry Abyssal Dragon นะครับ จริงๆเล่นได้เล่นDark Slayer lane ก็ยังได้เลยนะครับ ทีนี้ไอ้สำหรับตัวนี้นะมันจะมีข้อดีก็คือในเรื่องของความพลิ้วนั่นเองครับเพื่อนๆตัวนี้มันพลิ้วมากนะ นี่เดี๋ยวผมใช้ skill ไปละโอเคต้องระวัง ก็ดีที่ยังได้อยู่นะครับ มันจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าวิบวับวิบวับเลยตัวนี้คือมันสามารถพุ่งไปพุ่งมาได้เนาะมันจะมีทั้งหมด3 skill นะครับ skill 1พุ่งไปแล้วก็พุ่งกลับมาที่เก่านะครับ โห mage เราขึ้นไปด้านบนเลยโอเคเราต้องเคลียร์นะทีนี้เพื่อนเวลาที่เราเล่นตำแหน่งป่านะ ป้อมที่เราต้องระวังที่สุดก็คือป้อมกลางนะครับป้อมกลางนี่คือห้ามแตกเลยเพราะว่า ทำไมถามว่าจำเป็นก็คือในเรื่องของเวลา creep สมมติว่าป้อมกลางแตกปั๊บ creep สองฝั่งเราจะโดนเข้าเวทไง อันนี้มันก็เลยคือเราต้องระวังไว้นะครับเนาะ ทีนี้ถ้าเข้าบวกกันนะเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่มีของไม่มี item ไม่มี skill เนี่ยเล่นยากครับ ผมจะเน้นฟาร์มสักหน่อยนะครับต้นเกมเนาะพอฟาร์มได้แล้วเราค่อยไป หาจังหวะในการทำเกมก็ได้นะครับตัวนี้ อ่ะทีนี้เราก็นี่เห็นป่ะนี่ mage ยังไม่กลับมาเราก็มาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ บางทีเรากด solo rank อะไรแบบนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอแบบไหนเราก็ต้องพยายามแบบเล่นให้มันได้แบกให้มันได้นะครับ ทีนี้เวลาเราเดินนะเพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เดินอ้อมหลังนี่แหละครับเดินอ้อมหลังหินนะครับนี่ เห็นปะมันจะปลอดภัยกว่าที่เราไปเดินแบบตรงๆตรงกลางเนาะ เสี่ยงวะเดี๋ยว อ่ะเอา creep เอาอะไรก่อนนะครับ โห carry มาเองเลย จังหวะนี้ต้องได้แล้วโอเค เห็นปะนี่ creep กลางเข้าแล้วนี่เดี๋ยว โอ้ด้านบนก็โดนเพื่อนแบบนี้หนักครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเคลียร์ก่อนจริงๆเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep lane นะครับแล้วก็ค่อยมาตี creep มัง creep ป่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า creep lane เวลามันตีกันแล้วมันจะตายฟรีมันทำให้เงินเราหายไง อย่างน้อยถ้าเรามาตี creep lane นะเรายังได้เงินยอมช้าแล้วเราก็ค่อยกลับมาฟาร์มตัว creep ป่าอีกทีหลังก็ได้นะครับ เล่นวิธีนี้มันจะทำให้เรารวยกว่านะครับแล้วก็เราจะไม่เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะ โอเคทีนี้ ก็เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะ ตัวนี้มันจริงๆตัวนี้เป็นฟาร์มที่ตัวเร็วมากฟาร์มเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆฟาร์มเร็วสุดๆตัวนี้แหละ แต่ว่าต้องระวังหน่อยเพราะมันเป็น carry เนาะตัวมันจะบางมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราแบบจับจังหวะได้ดีๆนี่คือพิ้วสุดๆตัวนี้พิ้วเห็นไหมนี่ creep กลางเข้าแล้วผมจะมาเคลียร์ creep กลางก่อนเนาะ นี่เราต้องระวังตัวของ ตัวป่าเขานะครับ โอเค เขาเคลียร์กันได้ละ เอาไงดี ก็ อาจจะ ตีคลิปตีอะไรข้างๆเขาไปก่อนนะตัดกำลังฝั่งเขานะครับ เราต้องระวังคีล่าเขานะ คีล่าเขามันเป็นตัวที่วิบับอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละ เอาไงดี ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม โอเค ได้ โห มีหน้ามา เอาแล้วผมโดนดึง โอ้โห เรียบร้อยเลย เอากดผิด โอ้โห รีบไปหน่อย โอเค แมตช์ ช็อตนี้ผมพลาดเองเนาะ พอดีมือลั่นนะครับ กดไปโดนนะครับ ทีนี้เห็นไหมนี่ offlane ออกเนาะ offlane ขึ้นไปช่วยด้านบนเราจะต้อง เดี๋ยวมังกรมันวิ่งมา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ เอางี้กันด้านข้างผมไม่เอาละ ผมไม่เอาคลิปกลางเลยแล้วกัน กลางสำคัญกว่าด้านข้างนะครับ นี่เราต้องระวังมีหน้าดึงเนาะ ถ้ามีหน้าดึงมานี่จบเลยนะครับ เราก็กด skill นิดๆหน่อยๆเนาะ ตอดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่แซะเก่งเนาะ ตอดเก่งนะครับเนาะ ทีนี้เราก็ค่อยๆตีครับ ตีคลิปตีอะไรไป โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ด้านบนมีการบวก เดี๋ยวเราขึ้นไปไล่แล้วทีนี้ เดี๋ยวคลิปตัวอีกตัวหนึ่งค่อยกลับมาเอาก็ได้นะครับ เราไปทำไฟท์กับเพื่อนก่อนนะครับ โดนตี โอเค ถ้ามันยังไม่ได้ยังไงปั๊บ ถ้าเรามีจังหวะตัดคลิปด้านข้างเขาเราก็ตัดไปก่อนนะครับ คลิปแดงได้ไหม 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 โอ้โห โดน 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 ชีล่ามา เอาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห สวยแล้วแบบนี้ เอาไงดี โอ้โห โดนมีหน้า skill อีกแล้ว ไม่พลาด รอบนี้ผมก็พลาดที โอเค เดี๋ยวผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ จังหวะนี้น่าจะโดนไถป้อมนะครับ จังหวะนี้ นี่ถ้าเราแบบโดนป้อมกลางแบบนี้บอกเลยว่าเสียเปรียบจัด เราต้องไปเอาป้อมกลางเขาคืนเนาะ โอเค เขาน่าจะขึ้นบนกัน พยายามเคลียร์คลิปออกไปก่อนนะครับ พยายามเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไอพวกป่าแบบมืดๆแบบนี้นี่เราไม่ควรเดินไปนะครับ เราควรจะให้ พวกโรมมิ่งพวกอะไรแบบนี้เดินไปเปิดให้นะครับ กรณีแบบนี้ปั๊บเราก็ ตี creep ด้านข้างตีอะไรไปก่อนตัดกำลังฝั่งเขานะครับ นี่เดี๋ยวเรารอ creep เข้าปั๊บเน้นที่ป้อมก่อนนะเพื่อนเน้นที่ป้อมเพื่อไม่ให้เพื่อนเราโดนตี โอ้โหเขาหลบได้ซะงั้น บ้าเอ้ย โอ้โหตายคู่ครับจังหวะนี้ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้ชีล่าเข้ามา โอ้อย่าเพิ่งตายหมดนะเพื่อน ตายเกิดเราค่อยเก็บไว้ใช้รอบหน้านะเพราะว่ามันเกิดพอดีเนาะ ก่อน12 นาทีนะครับเราเก็บไว้ใช้ก่อนนะ บัฟฟ้าผมอาจจะโดนนะครับ ไปพอดีหมดละ พยายามเดินอ้อมหลังหินไว้นะ เขามีการตีมังกรนะครับ ได้โหเราต้องเน้นป้อมก่อนเนาะ ก็คือว่าไอ้มังกรจริงๆถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นแหละมันได้เงินแต่ว่าเราพยายามอย่าเสียป้อมเพราะว่าถ้าเราเสียป้อมปั๊บพวกเลนพวกอะไรเราจะโดนหมดไง เฮ้ยจังหวะนี้โอเคเพื่อนเราอยู่ข้างหลังไว้ โอเคจังหวะนี้ได้อยู่นะครับเราได้เปรียบแล้วจังหวะนี้ ระวังเพื่อนระวัง skill 1 skill 2ใช้พยายามฝึกใช้นะครับ skill 1กับ skill 2เวลาเรากดใช้พร้อมกันมันก็กดหลบได้แค่ทีเดียวเนาะ พยายามสลับใช้ให้ถูกจังหวะนะครับ บางทีเขาอาจจะใช้แบบ skill แบบกดไปปั๊บแล้วก็กดกลับมาอะไรแบบนี้เอาไว้เช็คได้เนาะ ตัวอย่าง eland'orr บางทีเขาจะเอามา combo กันกับ ไอตัว support นะครับ ผมก็ลืมชื่อมันแล้ว นี่เราพยายามเอา creep เอาอะไรเขาให้หมดเนาะเราจะได้แบบรวยๆกว่าเขานะครับ โอเคจังหวะนี้ก็เดี๋ยวรอ creep มาปั๊บเราก็ตีนกตีอะไรไปรอไปก่อนนะครับ นี่ออกด้านข้างก็ได้ครับนี่ คือมันจะมีจังหวะในการแบบตอด skill แบบไปก่อนได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้ จังหวะนี้อาจจะ นี่เดี๋ยวเรารอ creep เข้าป้อมแล้วก็เอาป้อมเลยนะเน้นที่ป้อมก่อนนะเพื่อน คนเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ โอ้โหโดนดึงโดนดึง มาแล้วมาแล้วคีล่าคีล่ามาแล้ว โอ้โหเพื่อน รอมีดอนอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะผมยังมีตายเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับอีกชีวิตหนึ่ง พวก skill Challenger skill อะไรของ eland'orr บางทีเราเน้นเป็นต้นเกมก็ดีครับว่าต้นเกมมันใครดีมากตัวนี้ ถามว่า late game ได้ไหม late game ก็ยังได้อยู่นะ นี่เห็นป่ะตอนนี้ป่าเขาตายนะครับ ป่าเขาตายเรามาตัด buff แดงตัดอะไรเขาได้หมดแหละ สบายแล้วครับ จังหวะนี้เราจะรวยมากนะครับ eland'orr น่าจะเป็นตัวที่แบบฟาร์มเร็วสุดๆแล้วแหละตั้งแต่ผมเห็นมาเนาะเพราะว่าตัวมันแบบไปกลับไปกลับได้เร็วมากนะครับ โอเค พอดีดูดเลือดใหญ่มานะเพื่อน เรียบร้อย มันจะมีจังหวะแก้ตัวได้อยู่นะครับ eland'orr ใช่ปะจังหวะนี้ผมก็ triple kill ไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาป้อมเสร็จเราอาจจะถอยมามังกรใหญ่เอามา Dark Slayer ก็ได้นะครับ ได้ไหมนิดนึง ไม่ได้ ไป เราต้องระวังโดนมีหน้าดึงนี่แหละ แต่จริงๆมันน่าจะหลบง่ายอยู่หรอก เพราะว่า ระยะ skill ของมีน่ามันก็ไม่ได้กว้างนะฮะ จังหวะนี้เราก็มาเอา เราก็ดูไปที่ minimap นะครับ ว่าเพื่อนไปไหน เราก็พยายามเดินตามเข้าไป แต่ว่า ให้พยายามยืนอยู่ที่หลังของ tank roaming ไว้นะครับ เราอย่าพยายามไปล้ำหน้านะครับ พยายามรอให้แท้งเปิดก่อนแล้วเราค่อยวิ่งไปก็ได้นะครับ จังหวะนี้มังกรเล็กส่วนมากที่ผมจะเอาเพราะว่ามันเป็นทำให้มันมี buff ให้เราวิ่งเร็วไง จังหวะนี้เพื่อนจะบวกอีกแล้ว ไป ก็เรายังมี buff ฟ้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ อาจจะไปเติมไฟก่อนอะไรแบบนี้แล้วค่อยไฟหมดก็ค่อยกลับมาเอา buff ฟ้าแบบนี้ก็ได้นะครับ มีไฟละ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไฟเท่าไหร่ แล้วก็ตีมังกรรอนะ เพื่อนเราจะได้เงินด้วยนะครับ บวก220ได้ทีละ200 200แบบนี้ไปเรื่อยๆ จริงๆมันก็รวยอยู่แหละ แต่อย่างที่บอกนะครับ ป้อมสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราได้ป้อมเราจะเล่นง่ายขึ้น มันจะมีผลต่อพวกคีปนะครับ เนี่ยเราพยายามใช้ skill ของมันยิงระยะไกลเอานะครับ คือจังหวะนี้สวย แต่เอาป้อมก่อนเพื่อน เอาป้อมก่อนแล้วก็เอาคนนะครับทีนี้ เห็นปะพอเราได้ป้อมได้เลยปั๊บ มันจะวิ่งถลำเข้าด้านในได้นี่ เดี๋ยวตารวยนะครับจังหวะนี้ แล้วก็กดพวก skill อะไรกดได้เรื่อยๆนะครับนี่ เนี่ยจริงๆน่าจะจบได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา รอทีม ค่อยๆสลับกันแทงก็ได้ครับจังหวะนี้นี่ เขาตายหมดแล้ว เวลาเหลือเฟือนะครับ โอเค เพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นแนวทางการเล่น eland'orr นะ ลองหยิบนำไปเล่นกันดูได้นะครับ ป่าเร็วสุดๆนะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ